ฮะ
ปีนี้ปีไก่นี่เราไม่เป็นร้าน
อืม
เราเงินมือเห็ดบกจากหมดเลย
เก็บไปแล้ว
เอามาดูกรุงเทพปีนี้เขามา
มันนั่น
เด็กไปปะ
บ่เห็นมีบ่คือ บ่มีเนาะ
เฮ็ดไว้ไป
บ่ได้สังเกตไป
นายเฒ่าเขานะสั่งเรากินเขาแบ่งกับบ่แบ่งเขาจานไม่ใหญ่ก็
บ่เต็ม
โอ้ โห จากความให้
เอาคนบ่เต็ม ยายทำยังไง
อืมจากความ
เราบ่เต็มบาท อืมเราคือข่อยเป็นเถอะ
ก็แบ่งตัวเนาะเขาบักจานบักใหญ่ กินสองสามคำ ตักนั่นลาดหมดเลย
เป็นอาลาด
เนาะ
โบราณแซ่บหลายมันขึ้น
ลืม ว่า อันนั้น เก็บอันผักกันจองไว้อันกินกับอันตำบักหุ่งเพิ่นว่า เออ มันก็ทิ้ง ก็ลืมอีหลีแล้วเขาก็ลืมสิพ้อ
อืมเขาก็บ่คิดพ้อ เอาทั้งเผ็ดทั้งฮ้อนบัดนี้
อยู่ขาโลดนะคุณร้านกับปุ่นปูสี่แยกไฟแดงสองร้านเข้าไปทุกคน
ร้านก๋วยเตี๋ยวชิ้นเอ้ยร้านตำบักหุ่งชิ้นจังนะอยู่โตลุงอีติกหมู่กัน เพราะว่ามันจีบมาโลด
เมียมากินจังแบบ
อืม ตัวชิ้นจัง เขาอีติก อีติกร้านทุลี
มันออกบุญเฮาลูกมันนั่นเป็นผู้หญิงเป็นตาซังตาซัง
อืมใช่เลยลูกสาว ลูกก้อนได้ผู้ชาย ลูกชายมันเป็นนักมวยทีมชาติไทยพุ่นเด้อแห่ทาบอพุ่นเด้อปีนั่นน่ะ ลูกชายมันจะน่ะ เดี๋ยวนี้ไปอยู่ลาวบ่ ลูกซ้ายมันสองสันทราบรู้จังไรนี่ล่ะ
ไปเอื้อน
ว่าแกเป็นคนฟังพุ่นตัว
อะไรบอกคุณจักรอะ
บอเมีย ไอ้ติ๊กกันนะ ลูกชาย
โอ้ยตายเลยไปอยู่คน
แล้วนี่น่ะไปอยู่คุณนะ จังใดนี่ล่ะโดนแล้วนะ เป็นบ่าวแล้ว โอ้ปลาตุน่ะแซ่บเลย
เอาเองขายของก็เอาเองเด้อ
กินข้าวลูก หนูเอายังครับ
อะไร
ทำไม ตั้งสั่งเมื่อไหร่ มาเด้อพี่น้องมากินข้าวเที่ยงน้ำกัน
มาเด้อพี่น้องเด้อ
แม่ตามให้กินแซ่บปะ
แซ่บ
ครับ
หลาย
ห้าห่อ ห้าห่อสามสิบห้าสามสิบห้าแถมสองห้าบาท เจ็ดสิบบาท
เดี๋ยวว่าสิแกงไปให้ตัดมันกินตัว
ยังก็
ป้าเราว่าสิแกงไปให้ตาหนกิน แกงเสื้อผัก
ได้ผักซุ้มสัว ผักนั่นผักนี่ น้ำไหนเราสิได้แกง ปลาประจักษ์ดอก ที่ตายแล้วล่ะเห็นไหม อยากได้ปลาสลิดตัวใหญ่ๆก็บางหันนะนะปิ้งซุปบุเทากิน แซ่บร้ายมึง ถ้าได้ปลาตัวใหญ่สั่นไทยอยู่ ปิ้งมันฮ้อนให้เรากิน ข้าวแรงข้าวเที่ยง
แกงตัวน้อยๆแล้วแซ่บๆตัวใหญ่บ่แซ่บ
แม่น
บ่แซ่บตัวใหญ่ แกงปลาตัวใหญ่ก็แกงปลาตัวน้อย
บ่ได้เรียนหนังสือว่ะ
บ่ ไม่เรียน
จบป หกแล้วก็แล้วว่ะ
อืม อืมก็
เรียนกศนบ่
ไม่ไปเลย
ไม่เห็นไปจักเทื่ออันบ่ หลานเด้เนาะหลานปักโขงเด้เนาะ
อืม
น่าอึดอัดจัง
ฉันเกลียดผักฝ้าย
ไม่เรียน
ช่วยทาโลชั่นให้ผมหน่อยสิ
เรียนก็ไม่เคยปลูกดอกไม้ห้อยดอกไม้พวงมาลัยขายไม่คือมัน
ผมบ่ถึงเงิน
ฉันว่าความคิดที่จะยิงแฟนพี่สาวมันไม่เข้าท่า
อืม
มันไม่ใช่เรื่องความคิด มันเป็นการกระทำ
ได้หลาย
เลิกคิดทำเลย แล้วทำไมฉันต้องฟังนายด้วยเนี่ย นายแต่งตัวอย่างกับจะไปรบ พอแล้ว ตั้งแถวอกให้หน่อย เป้าหมายขยับตัวแล้ว
สมัยซุมื้อนี้เนาะ
ยิงเขาก่อนเขาจะถึงฐานสองไม่ฉันไม่คิดว่า
บ่คือแต่กี้แต่ก่อน
โถ่นายยิงทำไมให้ตายได้แล้ว พี่ฉันเห็นพวกเราแล้วทำไงดีทำไงดี บอกแล้วให้ตัวแนบพื้นที่สุด ฉันขอโทษฉันขอโทษฉันเสียใจ
ยิงแฟนฉันแค่พูดว่าขอโทษมันไม่พอเลยนะเมื่อไหร่จะโตเป็นผู้ใหญ่แล้วก็เลิกทำแต่เรื่องน่าอายสักทีนึง
ลองงี้ไงเราถึงต้องพรางตัวหุบปากนะเจ๊
เป็นไร
จ้าไม่เป็นไรหรอกเรื่องแค่นี้เองอะนะสบายมากเลย ที่ช็อตไฟฟ้านี่นี่ฉันควรทำไงดีฉันทำไงฉันไม่รู้แล้ว
ขังเขาไว้ในห้องทั้งอาทิตย์เลยค่ะพ่อ
แต่ผมไม่ได้เป็นคนยิงนะครับ โอเคโอเคฟังนะลูกโชคดีที่ริกกี้ไม่เป็นไรมาก ไม่เป็นไรครับคุณพีผมเคยเป็นเด็กมาก่อนนะ เยี่ยมเลยริกกี้ขอบใจเขาเป็นคนดีดีมากเลยแต่พ่อไม่โอเคกับเรื่องนี้เรามาตกปลากันนะไม่ได้มาไล่ล่าแฟนพี่สาวลูกมันอาจจะโดนตาเขาสนุกมากใช่ไหม พ่อคิดว่าไม่นะ คืนนี้กันซะเริ่มต้นกันใหม่ พรุ่งนี้เราจะไปตกปลาเจ็ดโมงตรงนะ
เจ็ดโมง
พูดเล่นใช่ไหมครับผมผ่านเน็ต ดูมันไม่เช้าไปหน่อยเหรอ เอางี้ไหมสิบโมงเช้าไปเจอกันที่เรือห้ามถามอะไรทั้งนั้นหาทางออกได้ดีนี่เยี่ยมไปเลย
เอาแล้วบ่
สตูสตู
กินมัน
เอ็ดดี้สัญญาณทีวีมันหาย
ข้าวต้ม
สตูสัญญาณทีวีหายอ่ะแม่ครับแม่พอเถอะครับผมไปที่จานดาวเทียมเดี๋ยวพายุสงบผมจะขึ้นไปดูให้นะ
อืม
โอ้เดี๋ยวก่อนนะครับคุณพีผมจะขึ้นไปดูให้เองอย่างน้อยจะได้ทำตัวให้เป็นประโยชน์บ้าง
โธ่ริกกี้เธอยังเจ็บอยู่
บักกล้วยข่อยเอาไว้หวีนึง
ครับเขาจะ
ใส่ไว้
เอาเลยริชาร์ดแสดงฝีมือเลย
ได้เลยครับแต่ว่าผมต้องการผู้ช่วยหนึ่งคน เป็นยังไงล่ะไอ้น้องเราจะได้สนิทกันมากขึ้นยังไง
จะไปช่วยริกกี้หรือว่าอยากถูกขังในห้องใต้หลังคา
เชิญสุภาพสตรีก่อน โอ้ ที่นี่โสโครกนะ งั้นก็ เอาละ นี่ไง โอเคไม่พอนะครับไม่เป็นไร จะไม่เป็นไร จะว่าไง ชะมัดเลย <laughs> เดี๋ยวรู้ไหมขอบใจนะที่เออสร้างบาดแผลให้ฉันฉันเลยได้คะแนนสงสารจากพ่อแม่นายเพียบแถมพี่สาวนายยังคอยพยาบาลฉันอีกนะขอบใจมากเลยเพื่อนนายนี่เป็นผู้ช่วยที่ดีจริงๆโอเคนะรีบขึ้นไปทำให้ฉันเป็นฮีโร่ของคุณย่าได้แล้วแต่นายบอกพ่อนายจะซ้อมโอ้ฉันบอกให้พ่อนายฟังเยอะแยะเรื่องพ่อของฉันเสียพ่อแม่ฉันมีบ้านในทะเลสาบฉันอายุสิบแปด นายไม่ได้เรียนปีสุดท้าย เรียนแต่ไม่ใช่มัธยม ไปได้ละ ไปสิ ไปได้เลย
อืมเตรียมเครื่องเลยเขาใช่ลืม ลูกเรือก็มี
เพิ่มเตรียมเครื่องด้วย
อืม
วันพุธจะได้ผูกแขนเขาบ่สั่น มื้ออื่นวันที่สามวันที่สี่เขาแต่ง
มื้อนี้มันมันพูดเมื่อเหรอ
วันนี้วันพุธ วันนี้วันที่สองวันพฤหัสที่สามที่สี่ มื้ออื่นต้องเตรียมเครื่องโดยมื้อหือวันที่สี่เจ้าขาย
ขายมันถูกแล้ว
ไปผูกแขนอยู่เฮือนแล้วก็แล้วเราบ่อยากไปดอกน้ำมือแรงแรง โอ้แซ่บ มาเด้อพี่น้องแซ่บหลายตำบักหุ่งเกลี้ยงตับเลย
กินคาบนี้มันยังคาบแรงที่คาบแรงที่กินอย่างมื้อ
อืม
กินเท่านึงบ่แล้วแล้วกินก่อนอื่นละ
มื้อแลงสิกินหยังวะติ
อืม กินข้าวยังไม่แล้วค่ะ
ข้าวเที่ยงยังบ่ทันได้แล้วเทื่อ มื้อแลงเฮาสิไปเฮ็ดหยังกินล่ะบัดนี้เฮา ต้มโจ๊กบ่ แข้วก็บ่มี กินแต่เนื้ออะไรก็บ่ไหวต้มโจ๊กบ่สนุก
อาหารอ่อนๆเนาะ
อาหารอ่อนแข้ว แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย
เอออิ่มคักอิ่มแน่แน่นท้อง
ตำบักหุ่ง พุ่นน่ะ
ยังจับ
คันเมียตำให้กินนี่แซ่บโลดอะเราน่ะคัก แซ่บแซ่บก็ว่าแซ่บบ่แซ่บก็ว่าแซ่บ โอเคบ่
บัวว่าปัวปัวปัวคอยบ่สมเลยเปิดสมไว้ใส่น้ำตาลมัน
อืม ใส่น้ำตาล
ลุกมันลุกหนีรถ
บ่มักใส่น้ำตาลมันบีบบักนาว
มันมักส้ม
มักส้มๆเผ็ดๆเค็มๆมักส้ม เด้อิ่มแล้วเด้อิ่มแล้วก็นอนเลยดิ
ๆนอนสบายใจเฉิบปะติ
นอนเล่น นอนสบายใจเฉียบพุ่น สบาย
นอนสบายใจเฉิบเหมือนเฟเตอร์เลย
เอา อิ่มกันหมดละพอยายเสียเราชนะซะ เราแซ่บแต่บักฮุงเมียเรา เมียเราตำบักฮุงแซ่บ สำหรับคลิปนี้แม่แพ้วขอลาไปก่อนนะจ้า
โอ้บ่ได้ซิมแก้วปลาแดกเนาะ
เออแก้วพอเดียวก็จะแซ่บอยู่
อืม
เดี๋ยวคลิปหน้าเฮามาพ้อกันใหม่เนาะจ้า คลิปนี้ไปก่อนจ้าบ๊ายบายอิ่มแล้วบ๊ายบาย
ถ้าตำแจ่วปลาแดก